สบายดี มาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Maisy ครัวน้อยๆ มื้อนี้ซุมเจ้าเอ๋ย ข้อยได้หยังมาสู่ซุมเจ้ากินนี่ มะกอกน้ำ มะกอกน้ำ มะขามน้อย แล้วก็หมากยมน้อยหนึ่งนะ มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน อ่ะ ลุย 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 โอ้ย แจ่ว แจ่วข้าวคั่วนี่ ปลาแดก ปลาแดกน้อย แซ่บคัก มะขามน้อย มะกอกน้ำ ปลาแดกนัวๆ มาแซ่บๆ นำกัน <laughs> หมากยม แซ่บคักแซ่บแน่ น้ำจิ้ม
มะเขือ
มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน ทั้งเว้าทั้งน้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหลอยู่ผู้เดียว ผู้เบิ่งก็สิสู้น้ำลายไหลเด้อ อย่าสู่เบิ่งยามมื้อคืน อีพ่ออีแม่ แซ่บคักขนาด น้ำจิ้มก็บ่มีหยังเนาะ ปลาแดก
เอากะปิมา
หัวผักบั่วเนาะ ผักบั่วแดง ข้าวคั่ว มะเผ็ด น้ำตาล แป้งนัว ชูรส <laughs> แป้งนัวกับชูรสคนละยี่ห้อกันบ่ ใส่มันโลด อันใดสิแซ่บ มาซิมแม่ มาซิมแม่ สองอย่างเนี่ยมาซิมนำกัน ยายก็กินตำมักตอง ไอ้นี่ก็กินไอ้มะกอกน้ำ หัวละไข่ย้อย มะขามยังบ่ส้มส่ำหมากอันนี้ มะกอกน้ำนี่ส้มคัก
ค่อยบ่ใส่พริกนะเจ้า ใส่กระเทียมกับขิงพอ พริกหลายๆ
ฝนตก ฝนตกทุกมื้อ ทุกมื้อ ทุกมื้อ บ่ได้ไปไส บึดหนึ่งมันก็ฮวดมา บึดหนึ่งมันก็ไป บึดหนึ่งมันก็ฮวดมาจั่งซี้แหละ มันบ่ตกเป็นไอ้เหยื่อเป็นตอนเทื่อ อ้าย มาเด้ แซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บขนาด
ก็ขยันอยู่ที่กินอะไร
<laughs> เว้าก็ได้ มันบ่เข้ากล้องดอก มันเข้าหน่อยเดียวนึง
ไฟก็ใส่หมดเลย
เอาโลด อ้าย เผ็ด เข็ดแข้วแล้วบัดเนี้ย
เอาใส่ เจียวกบไปล้างไว้ ตำเจียว
หมากใหญ่ๆ ก็ยังบ่แก่เด้
เจียวธรรมดานี่นะ เอาสูตรปลาแดกใส่นะ มันเอาตำ เอาตำให้ เอาข้าวใส่ใส่
ตาเป็นหิ้ง <laughs> ตาลงข้างหนึ่ง สุดยอดส้ม ตำแจ่ว
แซ่บอยู่ เป็นจั่งใดนะ ลองไหม
ซิมหา
ไปลุกมาสิไข่
อันนี้ไว้กินมื้อหน้าก็ได้เนาะ คันเฮากินบ่หมด ใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้
บ่
อิ่มแล้วบัดนี้ สำหรับคลิปนี้สีก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้ว ถ้ามักคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือนให้ Maisy ครัวน้อยๆ เด้อ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและติดตามกันเนาะ สบายดี บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ไป